สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่ให้ผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็น Backup Portable นะครับ หรือ External Hard Disk นะครับ ชนิดจานหมุนนะครับ เป็นของ SEAGATE ความจุ 4 เทราไบต์นะครับ รูปร่างสวยนะครับ ใช้มาน่าจะปีหนึ่งแล้ว มีปัญหาครับ ตอนนี้ ถ่ายข้อมูลไม่ได้ครับ เสียบคอมแล้วมองไม่เห็นครับ เสียบคอมแล้วมีเสียงตุ้งตุง แต่ไม่เห็นข้อมูลครับท่านผู้ชม ความหายนะก็มาเยือนจนได้ครับท่านผู้ชมครับ คลิปลุงดำอยู่ในนี้เต็มเลยครับ รูปอยู่ในนี้เต็มเลยครับ ใส่ไปได้ประมาณ2 เทละ เหลือพื้นที่ตั้ง2 เท กำลังคิดหาทางอยู่นะครับ ก็มีอยู่2ประเด็นนะครับ ถ้าเสียจริงๆก็เคลม 1นะครับ เคลม แต่เคลมนี่เราจะไม่ได้ข้อมูลกลับคืนมาครับ วิธีที่2เข้าแลบกู้ข้อมูล ซึ่ง หลายพันอยู่ครับ เพราะเขาคิดตามขนาดความจุถ้า4 เทนี่โอ้ มี 8,000 ขึ้น ก็ยังชั่งใจอยู่ครับว่า จะทำยังไงดี เดี๋ยว ลุงดำจะเสียบเข้ากับคอม ให้ผู้ชมเห็นอาการนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ยังไง ลุงดำก็คิดว่าจะแกะแล้วครับ ลุงดำ มองว่าจะไม่เคลมครับ แต่จะเก็บไว้ถ้าเสียจริงๆนะ ไว้มีสตังค์เมื่อไหร่ก็จะไปเข้าแลบ ดึงข้อมูลออกมา ตอนนี้ เดี๋ยวจะเสียบคอมให้ดูนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมเปิดคอมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบ External Hard Disk เข้าไปนะครับ กึ๊บ มีเสียงตุ้งตุ้งตุ้งนะครับ แล้วก็ไฟติดนะครับ ไฟติดค้างนะครับ ไฟที่ Hard Disk External Hard Disk ติดค้างนะครับท่านผู้ชมครับ มีเสียงแผ่นดิสหมุนนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันครับว่าเขาจะเห็นไหม This PC นะครับ ดับเบิลคลิกไป เจอเฉพาะได C กับได D นะครับท่านผู้ชมครับ จะไม่เห็นได F นะครับ ปกติก็จะขึ้นได F มองไม่เห็นนะครับ ผมจะไปที่ This PC นะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ Manage นะครับ ไปที่ Disk Management นะครับ เจอเฉพาะ Hard Disk 0นะครับ อันนี้เป็นของเครื่อง PC ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว CD-ROM ครับ จะไม่เห็น Disk 1 นะครับ Disk 1 คือ External Hard Disk ถ้าเขาเห็นเขาจะเป็น Disk Show Disk 1 แบบนี้นะครับ ก็ สรุปว่าไม่เห็น ปิดครับ ก็ จะแกะนะครับ ลุงดำจะแกะ
ครับตุ้งตุ้งมีเสียงครับ แต่ไม่เห็นครับ
อันนี้คือเครื่องมืองัดแงะนะครับ มีมีด มีไขควงแบน มีชุดไขควงเล็ก มีชุดไขควงอเนกประสงค์นะครับ มีชุดเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับ ก็เราจะงัดใช้มีดงัดขอบ ก็ต้องมาพิจารณานะครับว่า เราจะงัดยังไง ก็จะมีสังเกตให้ดีนะครับ จะมี พลาสติกสองสีเคสมันเนี่ย สีดำตรงนี้สีดำ แต่ในส่วนนี้จะเป็นสีเทานะครับ เนี่ยสีเทา1 2 3 1 2 3 4ด้าน นั่นก็มันน่าจะเป็นสีเทาเนี่ยเป็นกรอบนอกเนี่ย มันครอบอยู่กับสีดำนี่ครับ เพราะนั้นเวลา ต้องงัดเราจะต้องงัดนี่ แซะตรงนี้ แซะตรงนี้แล้วเปิดฝานี้ออก มันจะมีรอยอยู่ ประกันไม่ต้องสนแล้วครับ ถึงประกันไปเราได้ตัวใหม่ก็จริงแต่ข้อมูลเราไม่ หมดสิทธิ์นะครับ เราแกะไปเราไปวัดดวงข้างหน้าครับ ถ้าไม่ได้ยังไงค่อยส่งแลบ อันนี้มันจะมีฟอยล์อยู่ แกะฟอยล์ โอเคครับ ถึงไฮไลท์แล้วครับ ก็จะเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวอ่าน อันนี้แกะออกมาได้ นี่ครับ นี่เป็นหัวอ่าน คือที่เราจะเช็คได้ด้วยตัวเองก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ ลองเปลี่ยนหัวอ่านดู จะมีไหม เดี๋ยวไปดูของเก่า อันนี้เป็น ของโตชิบ้านะครับ 500 กิก ซึ่งเสียนะครับ แต่ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้เป็นของเขา ตัวนี้ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ หัวอ่าน ผมจะเอาหัวอ่านตัวนี้ซึ่งดีนะครับ เพราะว่า เอาไปเทสกับของดีแล้ว มันใช้ได้นะครับ ผมก็จะถอดมาใส่ตัวนี้แทน ซึ่งขาเหมือนกันครับ ท่านผู้ชม ก็มาวัดดวงกันนะครับ ผมก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไป หัวอ่านตัวใหม่เข้าไป นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียบ ที่คอมดูครับว่าจะเห็นไหม ไปครับ เสียบแล้วครับ ครับ มีตุงตุงตุ้งครับ ไฟกระพริบครับ มีสิทธิ์นะเนี่ย ไฟกระพริบครับ ไฟกระพริบ
ร้องหน่อยร้องหน่อย ตอนมันติดอ่ะ
มีเสียงหมุนด้วย โอ้ตุงตุงแล้ว ไปที่ My Com ไป This PC ปุ๊บ โอ้ ไม่เห็นครับท่านผู้ชม ไม่เห็น เสียใจมาก เปลี่ยนพอร์ต สัญญาณก็ตอบรับดีเหลือเกิน แต่มองไม่เห็น ปิดไปก่อนครับ ไปที่ This PC ไป Manage แล้วก็ไป Disk Management ปุ๊บ ไม่เห็นครับท่านผู้ชม ไม่เห็นได้ Disk 1 ก็สรุปว่าเป็นที่ Hard Disk ครับ ไม่อ่าน ไม่มีข้อมูล ไม่อ่านข้อมูล อาการอย่างนี้ต้องส่งแลบครับ เพื่อกู้ข้อมูลครับ ตามที่ได้กลั่น ตามที่ได้พูดไว้นะครับ ส่วนจะมีตังค์ไหมก็คงรอก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนแบบนี้แหละ ถอดออกมาแล้วก็ เขาจะกระพริบตรงตัวอ่านนะฮะ แสดงว่าตัวอ่านมันดีอยู่แล้วไง เสียบเข้าไปก็ไม่มีผลแล้ว นี่ผมถอด โอ้ตุ้งตุ้งเขาจะรับรู้แค่หัวอ่าน ตุ้งตุ้งโอ้ก็รับรู้แค่หัวอ่านครับ ถอดครับ เอาหัวอ่านเข้านี่มาเสียบ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ตัวดีนะครับ จะลองอ่านดู นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วนะ ของ500 กิกะไบต์ เขาจะอ่านไหม โอ้ ตุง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 มีไฟดูดเล็กน้อยครับ โอ้เขาเห็นนะครับ ตัวนี้เขาเห็นนะครับ เป็นไดจีเห็นไหมครับ แสดงว่าหัวอ่านเขาเนี่ยดี แต่ตัวนี้เสีย
จะให้พ่อกินอ่ะ
ครับ อันนี้มีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวลองไป This PC นะครับ แล้วก็ไป Manage ดู แล้วไป Disk Management นะครับ นี่ครับ ถ้าเขาเห็นนะครับ เขาจะขึ้น Disk หนึ่งแบบนี้นะครับ นี่ครับข้อมูล แล้วมีค่าสีน้ำเงินเนี่ย เขาเห็นครับ แสดงว่าหัวอ่าน ดี ย้ำอีกครั้งหัวอ่านดี แต่จานหมุนเสีย ปิดครับ สรุปได้แล้วนะครับ
เป็นของ SEAGATE นะครับ บาราคูด้า4 เทราไบต์ ครับ เดี๋ยวถ้ามีตังก็จะส่ง แลบกู้ข้อมูล จบครับท่านผู้ชมครับทำอะไรไม่ได้ ประกอบครับ อันนี้สล็อต Data มาเป็น USB นะครับ อันนี้ไม่เสีย ใส่เข้าไปประกอบกลับครับ ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมบ้างนะครับ ไปเป็นแนวทาง หรือ อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ลุงดำขอจากท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ โชคดีและสวัสดีครับ